Book Club Podcast by B2S ดำเนินรายการโดยวอนัทสายทิพย์
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Book Club Podcast by B2S นะคะ อยู่กับวนัทสายทิพย์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยให้ความรู้กับเรา นั่นก็คือพี่บองเต่าไชยณัฐสัจจะปรเมศนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปรับตัวของแบรนด์ในวันที่เกิดวิกฤตด้วยกลยุทธ์และ
อืม
Data ต่างๆนะคะ
ครับผม
หลายคนจะรู้จักพี่บองเต่าหรือพี่เต่าในฐานะนักเขียนหนังสือท่องเที่ยวหนูรู้จักในอย่างนั้น
อาใช่ ครับ
กับ A Book นะคะหรือว่า host ของ I Hate My Job ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แต่ว่าคิดว่ามีไม่เยอะคนที่จะรู้ว่าความจริงพี่เต่าเนี่ยเป็นผู้คร่ำวอดด้าน marketing และการวางแผนการตลาด
โอ้โฮ ใช้คำว่าคร่ำหวอด <laughs>
<laughs> คร่ำวอด ก็ ขออัปเดตนิดนึงแล้วกันค่ะว่าตอนนี้พี่เต่าทำอะไรอยู่บ้างค่ะ
โอเค จริงๆ ตอนนี้งานที่เป็นงานหลักเลยเนี่ยเป็น Managing Director ของบริษัทชื่อ Alchemist นะครับ ก็เป็นบริษัทย่อยของ Rabbit Digital Group จริงๆ แล้วเนี่ยทางกรุ๊ปเราเป็น Creative Agency แหละ แต่ว่า Alchemist เนี่ยเข้ามาทำในฝั่งที่เกี่ยวกับ Data ช่วงนี้คนพูดถึง Data เยอะใช่ไหมครับ ก็เราก็เป็นอีกสายหนึ่งขึ้นมาว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมี Data เกี่ยวกับ Marketing อยู่ แต่ไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรเนี่ย เราก็เอามาช่วยใช้ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีทำพวก
อืม
Automation ทำ Personalization ต่างๆ อันนี้ก็เป็นงานหลักที่ทำอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็
อื่นๆ
นอกจากงานหลักแล้วจริงๆก็ตอนนี้กำลังจะมีพอดแคสต์รายการใหม่ด้วย ชื่อรายการแบรนด์นี้ที่รักนะครับ
แบรนด์นี้ที่รัก
ใช่ก็เป็นรายการในเครือของ Get Talk เนี่ยแหละ
อ่า
ก็จะเล่าถึง story นะครับของแบรนด์ต่างๆ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยหลายๆคนคุยในเรื่องของกลยุทธ์อะไรพวกนี้กันมาเยอะแล้ว แต่เราเชื่อว่าหลายๆแบรนด์ก็มีเรื่องที่เราอยากเล่าว่าเฮ้ยทำไมมันถึงกลายเป็นที่รักของคนทั้งโลกได้
อืม อุ้ยความจริงมันเข้ากับธีมในวันนี้ของเรามากเลยนะคะ
ใช่ไหมนิดนึง
<laughs> อย่างนั้น หนูในฐานะที่เป็นนักร้องที่ไม่ได้รู้เรื่อง Data ใดๆเลยขอพี่เต่าช่วยอธิบายเรื่อง Data ให้กับคนแบบนี้ฟังหน่อยนะคะว่ามันคืออะไรเก็บไปทำไมใช้ยังไงบ้างยกตัวอย่างกันที่เอาไปใช้ในที่ใกล้ตัวเรามากๆแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค พอพูดถึง Data เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้คนในวงการการตลาดเขาพูดกันค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าพอมานั่งดูกันจริงๆแล้วอ่ะก็ยังไม่มีเป็นคอนเซปต์หรืออะไรชัดเจนมาก แต่มันมี buzzword ค่อนข้างเยอะนะครับ เรามีแบบ Data Analytics มี AI มี Machine Learning ต่างๆนะครับ แต่เรามองว่าในสิ่งที่เราทำอ่ะเราเชื่อว่า Data มันคือการรู้จักลูกค้า เพราะ Data คือข้อมูลถูกไหม
อืม
ยิ่งเราเก็บข้อมูลแปลว่าเรายิ่งรู้จักลูกค้ามากขึ้น แปลว่ายิ่งเรารู้จักลูกค้ามากขึ้นเนี่ย เราน่าจะทำเอา Data สิ่ง Data ที่เราเก็บไว้เนี่ยไปทำให้ลูกค้า happy ได้มากขึ้น
อืม
เรามีคำคำหนึ่งที่เราเรียกว่า data activation ก็คือ activate
ค่ะ
หมายความว่าบางทีคุณมี Data อยู่แล้วแหละ แต่คุณไม่เคย activate มัน ไม่เคยทำให้มัน ฟื้นขึ้นมาหรือกลายเป็นอะไรบางอย่างนะครับ สิ่งที่เราทำเลยเชื่อว่า Data สามารถ activate ได้ เมื่อ activate เสร็จเนี่ยมันก็จะกลายเป็น experience ต่างๆ ที่ลูกค้าสามารถรับได้
อืม
แล้ว experience เนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อจากแบรนด์ไปถึงลูกค้าใช่ไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแบรนด์นั้นเนี่ยเขาคุยกับลูกค้าหรือเขาสัมผัสกับลูกค้าผ่านทางช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเป็นออฟไลน์พวกนี้เนี่ย อันเนี้ยคือคอนเซปที่เราทำอยู่เรามองว่า Data เนี่ยบางคนใช้หลังบ้าน เอาไว้วิเคราะห์ต่างๆ อ๋อเราเข้าใจแล้วว่าลูกค้ามีพฤติกรรมยังไง
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งที่เราเชื่อว่า Data ทำได้คือยิ่งเรารู้เยอะ เราก็เอา Data นั้นไปสร้าง experience ให้กับลูกค้า
อืม
ถ้าพูดกันเป็นศัพท์ง่ายๆ ลองนึกภาพดูว่า เมื่อกี้เราพูดคำว่า personalization หมายความว่าการที่เรามองว่าลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน
ค่ะ ส่วนตัวอืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำคอนเทนต์ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ถูก personalize ว่านาย A กับนาย B เนี่ยควรจะได้เห็นคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน
แบบไหนอ่ะ
คนละเวลากันคนละช่องทางกัน
อ่า
การที่จะทำสิ่งนั้นได้เนี่ย Data จะเป็นคนบอกเราว่าอ๋อแล้ว A กับ B ต่างกันยังไงถูกไหมครับเราก็ Data เนี่ยมาเป็นให้นึกภาพว่า Data เป็นเหมือนแค่น้ำมันของเครื่องยนต์
อืม
คือถ้าเกิดมีแค่ Data อย่างเดียวเนี่ยมีแค่น้ำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันต้องเอา Data ไปผสมกับเทคโนโลยี เอา Data ไปผสมกับความ Creative มันถึงจะกลายเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นของ Marketing ได้
อืม แล้วทำไมพี่เต่าถึงเริ่มมาสนใจเรื่องแบรนด์เรื่องการวางแผนกลยุทธ์นี่คะ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยทำงานด้านการตลาดมาตลอดเลยนะ
อืม
คือการตลาดนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคย <laughs> อยู่ห่างตัวเลย
คือตั้งใจมาตั้งแต่ต้นเลยอืม
ใช่ก็ชอบเป็นคนชอบการตลาดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือเรียนจบการเงินนะ
อืม
แต่ทำงานด้านการตลาดมาตั้งแต่ปีแรกเลยทำเนี่ยการตลาดกลยุทธ์ซึ่งเราพบว่ามุมที่สนุกที่สุดของการตลาดอ่ะมันคือเรื่อง branding มันคือการสร้างแบรนด์ถูกปะแล้วพอมันสร้างแบรนด์อ่ะบางแบรนด์นี่อยู่ในตลาดมาเป็นร้อยปีอ่ะมันมี
อ่า
story เยอะมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมุมที่ทุกครั้งที่เราได้รู้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแบรนด์เขาไปทำอะไรมามันมีเรื่องราวข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก part นั้นน่าสนุกมาก
อืมมีแบรนด์ไหนที่ประทับใจจำได้
โอ้โห
สุดๆไหมคะ
อันนี้ต้องไปฟังอันนี้ต้องไปฟังในที่แบรนด์มีทีละขายของอ่ะต้องขายของ
เอ้ยไปพอดแค สต์ <laughs> ยกตัวอย่างสักหนึ่งสักอันสักอัน
ใช่ ที่ยกตัวอย่างเนาะอ่ะถ้าอย่างแบรนด์ต่างประเทศอย่างนี้เนี่ยเราเอาใกล้ๆเลยกูลิโกะเพราะมันเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชินเรากิน
อืม คุณเชยอืม
ขนมกูลิโกะมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยทำไมกูลิโกะถึงกลายเป็นขนมที่นอกจากคนญี่ปุ่นแล้วอ่ะมันยังอยู่ในใจคนไทยได้ด้วย ถูกปะเราอาจที่มันผ่านมาเราอาจจะไม่เคยรู้เรื่องราวมาก่อนเลยเรารู้แค่ว่าขนมมันอร่อยแต่ตอนนี้เราอยากจะเล่าด้วยว่าที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงการเติบโตของเขาประวัติศาสตร์ของเขามันเป็นยังไง
อืม อืมเท่าที่พี่เต่าศึกษามานี่พี่เต่า ศึกษาในเรื่องของความสำเร็จของแบรนด์ความเป็นมาของแบรนด์หรือว่าการฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงวิกฤตของแบรนด์
จริงๆมันก็ทั้งหมดนะมัน
อืม
หลายๆแบรนด์ส่วนใหญ่อะกว่าจะรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้มันก็จะมีจุดพลิกผันมี story ใช่ไหม
story ของมันอืม
คือถ้าเกิด ทุกอย่างราบรื่นเรียบง่ายมันก็ story ก็ไม่สนุก
ไม่สนุกมัน
ส่วนใหญ่เรามักจะมีมันมักจะมีจุดพลิกผันแหละอย่างเช่นอะอย่างกูริโกะเมื่อกี้มันก็จะมีเรื่องราวตอนที่ ธุรกิจเขาค่อยๆเติบโตแล้ว มันก็เข้าสงครามโลก
อืม
เอ๊ะแล้วเขาทำยังไงให้มันกลับมาได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่
ว้าว แล้วในช่วงวิกฤตอย่างตอนเนี้ยค่ะมีอะไรเกิดขึ้นกับแบรนด์ต่างๆบ้าง
อืม โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนอะว่าถ้าเกิดเรานับจากวันที่เราเนี่ยเรานั่งอัดเทปกันตรงนี้เนี่ย2 เดือนที่แล้วเรายังขายของกันตามปกติคือยังเราใช้ว่า
ใช่ ใช่
business as usual คือหมายความทุกอย่างยังเป็นปกติเรายังไปในฐานะผู้บริโภคเราก็ยังไปกินข้าวไปซื้อของได้อยู่ดีมาวันนี้ ทุกอย่างทำไม่ได้แล้วถูกปะแค่ออกจากบ้านยังมีความเสี่ยงเลยดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าแบรนด์ส่วนใหญ่อะ ไม่เคยรู้หรอกว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืม
เราอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ถ้าเกิดมองอย่างเคสของตัวเองเนี่ยเราทำงานมาประมาณ 13-14 ปี เราเคยเจอน้ำท่วม
อืม
คือภัยพิบัติถูกปะเราเคยเจอเหตุการณ์ทางด้านการเมืองที่ทำให้เศรษฐกิจมันหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งแต่เราไม่เคยเจอโรคระบาดเนอะ
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็น
อืม
Gen Y ที่อายุประมาณเนี้ยเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกและยิ่งด้วยสเกลของผลกระทบที่มันใหญ่โตมากแบบเนี้ย
ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมาแล้วเนาะ
ใช่เราเชื่อว่าคนที่อายุมากกว่าเราทำงานมากกว่าเราอะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันดังนั้นน่ะเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยมีแผนในการรองรับพวกนี้อยู่แล้วมันคือการ ปรับตัวแก้เกมทำยังไงให้อยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ให้ได้
อย่างนั้นขอตัวอย่างว่าแล้วแบรนด์ควรจะปรับตัวยังไงบ้างคะ
ในฐานะของแบรนด์ใช่ไหม
ใช่
เรารู้สึกว่าด้วยสถานการณ์ที่ทุกอย่างมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอะอย่างแรกมันคือการปรับ mindset ก่อนเลย
อืม
อะไรที่เคยคิดว่าทำไม่ได้อะ ตอนนี้
ต้องทำต้องทำ
มันต้องทำให้ได้แล้วใช่อะไรที่เคยคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบทำหรือเก็บไว้ก่อนอะ เราว่าตอนนี้คือต้องทำแล้วเราต้องทำให้ได้ด้วยถ้าเราไม่มี mindset นี้ปั๊บแล้วทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมอะ อันนี้ยากละเพราะว่าช่วงแรกๆที่โรคระบาดมันมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็จะจบแล้วทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมถูกปะ
อืม
แต่ตอนนี้เราไม่เชื่ออย่างนั้นเราเชื่อว่ามันไม่มีการกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วคนเริ่มพูดถึงเรื่อง new normal กันเยอะขึ้นถูกไหมว่า ถ้าโรคระบาดจบ
ค่ะ
มันจะเกิด new normal หมายความว่าสิ่งปกติ
สิ่งปกติใหม่
สิ่งปกติที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้เป็นปกติแบบที่เราเคยเป็นมันเป็นปกติอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งแรกเลยที่แบรนด์ต้อง เราใช้ว่า embrace คือต้องยอมรับ
ค่ะ
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ อะไรที่เคย work ก่อนที่โลกจะมามันอาจจะไม่ work ต่อไปแล้วก็ได้
แล้วในฐานะ ผู้นำองค์กรเนี่ยอย่างพี่เต่าทำ Alchemist ตอนนี้ มีวิธีจัดการบริหารในช่วงวิกฤตแบบนี้ยังไงบ้างคะ
เราว่าในฐานะผู้นำนะ สิ่งแรกคือชื่อก็บอกอยู่ว่าคุณเป็นผู้นำแปลว่าถ้าคุณเป็นผู้นำเนี่ย mindset ของคุณคุณต้องมาก่อนเลยว่าคุณต้องรอดให้ได้
อืม
ถูกปะถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวองค์กรหรือแม้ตัวเราเองอะ ทีมเราที่กำลังตามเราอะเหนื่อยเลยนะถูกปะโอ้โหเจ้านายกูยังแบบมี
อืม ยังไม่มั่นใจเลย
ยังแสดงยังไม่มั่นใจเลยถูกปะเราสู่ว่าอย่างแรกที่เราทำคือ mindset ก่อนเลยว่าเฮ้ย
อืม
เราทำครบทุกอย่างหรือยังเราคิดออกไปนอกกรอบได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
อันนี้คือสิ่งแรกในฐานะผู้นำแล้ว พอเรามี mindset ที่ดีในตัวเราเองแล้วอะ step ถัดไปคือการทำให้ทุกคนที่อยู่ในเรือลำเดียวกับเราอะเชื่อมั่นในสิ่งนั้นด้วยไปด้วยกัน เราเห็นหลายบริษัทที่เขาโฟกัสกับสิ่งนี้มากที่ว่าเฮ้ยเราจะรอดเราจะผ่านมันไปได้แล้วพอทุกคนน่ะเห็นภาพเดียวกันเชื่อเหมือนกันน่ะไอ้สิ่งนี้มันเคยยากอะ
ค่ะ
แล้วพอทุกคนมันมาช่วยกันนะ
มันจะเป็นได้
มันจะไม่ยากขนาดนั้นนึกออกไหม
อืมอืมมี CEO คนไหนที่พี่เต๋าคิดว่าเป็นไอดอลอะแบบอย่างของการบริหารงานบ้างไหมคะ
เอาจริงๆเราไม่ได้มองที่ตัวคนเท่าไหร่
อืม
แต่เราชอบเพราะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าสิ่งที่แบรนด์ react ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลงานของใครซึ่งเราเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่คนคนเดียว
โอเคใช่อืม
เราว่าเป็นคนของคนทั้งหมดแต่เราก็จะเห็นหลายครั้งที่เฮ้ย เราชื่นชมที่แบรนด์ปรับตัวได้แบรนด์สามารถแก้วิกฤตแบรนด์สามารถปรับหรือทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราคิดไม่ถึงได้ ถ้าเป็นคนเราอาจจะยัง เราณตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นเป็นชื่อขึ้นมานะใช่แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใช่ไหมณตอนนี้เราเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้ธุรกิจอันนึงในบ้านเราที่มันกระทบเยอะอ่ะมันคือพวกร้านอาหาร
เป็นแบรนด์ก็ได้เป็นแบรนด์ อ่ะ
ถูกปะจากเดิมที่เคยมีคนเดินเข้ามาแล้วอยู่วันหนึ่งก็ค
เดินุไม่ได
ณไม่สามารถขาย้ คุณไม่สามารถขายของแบบเดิมได้อ่ะ
อืม
เราว่าแบรนด์ไทยน่าชื่นชมเยอะนะไม่ว่าจะเป็น MK ไม่ว่าจะเป็น Barbecue Plaza
อือฮึ
ถูกปะเพราะว่า
ค่ะ
เขา อยู่วันเนี่ยพอเขาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยเราเห็นการปรับตัวที่รวดเร็วมากใครจะไปนึกเนาะว่าอยู่ดี วันหนึ่งเราจะสามารถกิน Barbecue Plaza ที่บ้านได้
อ่าฮะ
ใช่ป่ะเพราะจริงทั้ง Barbecue Plaza MK เป็นมันเคสที่ค่อนข้างคล้ายกันเพราะว่า
ต้องไปเดินไปเข้าไปกินเออใช่อืม
ต้องไปกินที่ร้านถูกไหมมันมีเตามันมีหม้อแต่เขาก็สามารถปรับตัวได้อย่างเราเห็น
ใช่
MK แบบเขาขายผักสดอะเพราะว่าเขาก็ต้องรับ
เคลียร์
วัตถุดิบ
อ่า
ต่างๆเข้ามาซึ่งเราได้ยินมาว่าเคยของพวกนี้เขาก็ต้องทำเพื่อให้ซัพพลายเออร์หรือแบบชาวสวนน่ะเขายังสามารถอยู่ต่อได้
ยังอยู่ได้ด้วย อืม
ดังนั้นน่ะเขาก็ต้องหาวิธีในการปรับตัวเพื่อเอ้ยถ้าเกิดตอนนี้กิน MK ไม่ได้ขายผักเลยไหม
อ่า
เฮ้ยเราว่าเราได้เห็นหลายๆเคสที่แบบในวิกฤตอ่ะคนก็ปรับตัวกันได้แบบเร็วมาก
ในเรื่องของ Data ค่ะเราสามารถนำมาช่วยแบรนด์ในวิกฤตอย่างนี้ได้ยังไงบ้างไหมคะ
เรามองว่า Data อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
อือฮึ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าหลายๆคน เป็นในสถานการณ์อย่างเงี้ยนี่คือ survival mode
โอเค
ถูกปะ
ทำไงก็ได้ให้รอดก่อนนะ
ทำยังไงให้รอดก่อนถูกไหมแต่ถามว่า
อ่า
Data มีผลช่วยไหมเราเชื่อว่ามีบ้างอย่างเช่น Data มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องขึ้น
อือฮึ
ถูกต้องปะเพราะบางอย่างอ่ะมันเป็น gut feeling มันเป็นความรู้สึกแต่ Data ไม่เคยหลอกใคร Data มันคือสถิติ หลาย ๆ ครั้งอ่ะเราอาจจะต้องเอาอะไรบางเอา Data ที่เคยมีอ่ะเอามานั่งวิเคราะห์เอามานั่งดู เพื่อประกอบการตัดสินใจเพื่อไม่ให้พลาด เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยการตัดสินใจพลาดก็มีความเสี่ยงสูง ถูกปะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าสถานการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย
อื ม
Data ที่เคยมีอยู่อาจจะไม่ represent กันแล้ว
อ่า
สถานการณ์ปัจจุบันกับสถานการณ์
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ในช่วงวิกฤตตอนนี้ แต่ถ้าเกิดตอบคำถามนี้เราเชื่อว่า จะมี Data หลาย ๆ อย่างที่คอยเป็นไกด์คอยเป็นแผนที่ให้เราได้ประมาณหนึ่ง เพื่อให้ตัดสินใจได้แม่นขึ้น
มันมี case study การแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตจากแบรนด์ใหญ่ๆที่พี่เตา
อืม
จำได้แบบอันเนี้ยสุดยอดไหมคะ
เวลาพูดถึงวิกฤตอะเราจะนึกถึงแบรนด์ที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลย
อืม
แล้วตอนเนี้ยแบรนด์ที่นึกขึ้นมา มันไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เราซื้อหรอก แต่มันเป็นแบรนด์ที่เราเคยทำงานด้วย คือเราเคยทำงานที่
อ่า
SCG
ค่ะ
ปูนซีเมนต์ไทยนั่นแหละใช่ไหม
อย่างเงี้ยจะรู้ดีรู้ดีอืม
วิกฤตครั้งที่แล้วก่อนที่จะมาเป็นโรคระบาดก็คือน้ำท่วม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงวิกฤตของแบรนด์อะ บางทีเราจะมองไปข้างหน้าคือ เอ๊ะทำยังไงให้ยอดขายมันไปยอดทำให้ยอดขายมันไม่ลดทำยังไงให้มันมีเงินสดพอใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ในวิกฤตคุณ ในฐานะผู้นำอ่ะมันต้องให้ความสำคัญมากก็คือคนในองค์กรด้วยกันเอง แล้วนี่คืออีกมุมหนึ่งของวิกฤตเลยนะว่าทำยังไงให้คนที่อยู่ในองค์กรอ่ะอยู่รอดไปด้วยกันได้ สามารถทำงานได้
อืม
ให้เครื่องจักรหรือทุกอย่างอ่ะกลไกทั้งทุกอย่างมันสามารถไปต่อได้ ตอนที่น้ำท่วมที่น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพ
เราเชื่อว่า SCG น่าจะเป็นองค์กรแรก ๆ ที่เข้ามา take action จริงจังมากจำได้เลยว่าน้ำยังมาไม่ถึงกรุงเทพ SCG ที่อยู่ตรงบางซื่อเนี่ย ปิดออฟฟิศเรียบร้อยหมดแล้ว คือประกาศแล้วว่าปิดออฟฟิศแล้วก็มีการจัดทีมทำงานในการหาคน ในการหาที่ทำงานต่างจังหวัด อย่างเช่น เราจำได้ว่า SCG นี่คือออกไปทำงานแบบชลบุรีแบบไปเหมาโรงแรมอ่ะเราก็ตั้งเป็น
อืม
station อยู่ข้างนอกเยอะมาก คือปีนั้นอ่ะเป็นปีที่เราเรียนอยู่ต่างประเทศ เราได้ทุนของ SCG นี่แหละไปเรียน ลองนึกภาพดูว่าน้ำท่วมอ่ะแต่ตัวเองไม่ได้อยู่ที่บ้านอ่ะมันต้องเป็นห่วงคนที่บ้านมากนึกภาพออกไหม
หนูเป็นห่วงเหมือนกันหนูก็ไม่ได้อยู่ตอนปีนั้นใช่
ใช่ไหม แล้วปีนั้นเนี่ย เราก็เป็นห่วงที่บ้านอาม่าก็แก่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
เชื่อเปล่าว่าเราแค่โทรหาพี่ที่เป็นเลขาของฝ่ายเราอะ
ค่ะ
คลิกเดียวอะเขาจัดการที่เหลือให้ครบหมดเลย
ช่วยดูแลอาม่าอ๋อ
ช่วยดูแลให้ทั้งหมด เรารู้สึกว่าการแก้วิกฤตของแบรนด์อะแต่ละบริษัทมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า Impact มันก็คนละแบบกันแต่ละธุรกิจมันไม่เหมือนกันถูกไหม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกแบรนด์น่าจะไม่เหมือนกันคือทำยังไงให้คนขององค์กรยังสามารถทำงานต่อได้
อืม
มีขวัญกำลังใจที่ดี ทุกครั้งที่เราได้ยินของคำว่าวิกฤตอะเราจะยกเคสนี้เสมอว่า เอ้ย มันเป็นเคสที่เห็นเลยว่าในวิกฤตคุณต้องทำให้คนที่อยู่ในองค์กรอะอยู่รอดปลอดภัยด้วย
มั่นใจ
มั่นใจด้วย
ตอนที่พี่เต๋าไปเรียนต่อเรื่อง marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีวิชาอะไรที่แบบเจ๋งสุดๆประทับใจไหมคะ
มีไหมหรอ มี
เป็นวิชายังไงอ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นวิชาที่เป็น strategy มากๆเลยมันชื่อ Market Driven Strategy จำได้เลยชื่อย่อคือ MDS คือ Market Driven Strategy เนี่ยมันเป็นวิชาที่ เกี่ยวกับทฤษฎีการตลาดเนี่ยแหละ
อืม
ว่าเฮ้ยในการตลาดมีทฤษฎีอะไรบ้างแต่ว่าเขาไม่ได้สอนแค่การแบบเอาทฤษฎีมาเล่าแล้วก็จบแต่ว่ามีการทำ simulation ด้วย
อ่า
มันเป็น simulation ไม่ต้องนึกภาพอะไรหรูหราเลยมันเป็นโปรแกรมง่ายๆแล้วโปรแกรมหน้าตาก็แบบ basic มาก โปรแกรมเนี้ยมันให้คนในคลาสเนี่ยจับเป็นกลุ่มแล้วก็จำได้ว่ามีประมาณ 4-5 กลุ่มเนี่ยแหละแล้วในกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะต้องมี Product 2 ตัว คือในแต่ละคลาสในแต่ละอาทิตย์เนี่ยอาจารย์จะสอนทฤษฎีตัวหนึ่งแล้วเขาจะเอาทฤษฎีเนี้ยเอามาใช้เป็น input ในการเล่น simulation เวลา simulation จะเล่นเป็นรอบๆไปสมมติว่าคลาสเนี่ยเล่นเรียนทั้งหมด12 week ก็จะมีทั้งหมด12ครั้งเหมือนเล่นเกมเลย
อืม
หนึ่งคลาสหรือ1 week ก็เป็นหนึ่ง turn ของการเล่นเกมแล้วเราจะต้องใส่ input เข้าไปในระบบเพื่อดูว่า สินค้าของเราอ่ะจะขายดีขายไม่ดีจะมี market share เยอะขึ้นหรือเปล่าคืออาจารย์จะไป run simulation และประกาศผลออกมาให้แปลว่า
อือหือ
ทุกครั้งที่มีการเข้าห้องอ่ะอาจารย์จะประกาศผลว่าจาก simulation class ที่แล้วอ่ะแบรนด์ของแต่ละคนหรือสินค้าของแต่ละคนที่อยู่ในโปรแกรมเนี้ยใครได้ market share ใครเสีย market share แล้วอาจารย์ก็จะอธิบายว่ามันเป็นเพราะอะไร
โอ้ ทำไม
อย่างเช่น ถ้าเราคุยเรื่องเกี่ยวอย่างเช่น ทฤษฎีของการโฆษณาการลงงบประมาณโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเคสที่ว่า คนลงทุนโฆษณาเยอะมากเลยแต่ทำไมเสีย market share
ค่ะ
ปรากฏว่า พอลงโฆษณาคนไปซื้อของที่ร้านแต่ไม่มีสต็อก พอไม่มีสต็อกคนเสียใจคนลูกค้าหงุดหงิด กลายเป็นว่าลูกค้าไปซื้ออย่างอื่นแทนหรือคุณลงโฆษณาเพื่อให้ไปซื้อแบรนด์ของเราแต่พอแบรนด์เราไม่มีคนก็เลยไปซื้อแบรนด์อื่นที่อยู่ข้างๆกันแทน
อ่า อืม
กลายเป็นว่าคุณโฆษณาให้คนอื่นอย่างเงี้ย แล้วมันสนุกตรงที่ว่าทุกคลาสทุก week เนี่ย เราจะมาลุ้นว่าเฮ้ยเรา performance ของแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเราเข้าคลาสไปด้วยความแบบกูจะฆ่ามึงอ่ะเหมือนว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าเราจะฆ่าคู่แข่งได้มากน้อยขนาดไหน
เออ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ว่าการเรียนแบบ marketing ก็สนุกดีเหมือนกันไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียว
อืม มันมีการบริหารงานที่ไร้ที่ติไหมคะในแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ย
ไม่มีเราบอกได้เลยว่าไม่มีเพราะว่า
อืม
การตลาดเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ทุกอย่างสอน ในหนังสือ 100% แล้วก็ copy จากตำรามาใช้ในงานมาใช้งานในความจริงถูกปะแต่ว่ามันมีการประยุกต์มีการ
อืม
apply แล้วการตลาดมันไม่เคยหยุดนิ่ง สิ่งที่เคย work เมื่อเดือนที่แล้ว มันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นน่ะเราเลยมองว่ามันไม่มีหรอกการตลาดที่ perfect แต่ว่ามันคือการปรับตัวแล้วก็ เปลี่ยนไปตาม ยุคสมัยเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ใช่
สถานการณ์ อืม
คนถ้าจะบอกว่าการไม่มีการทำการตลาดที่ไม่มีทิฏฐิก็คือการไม่หยุดนิ่งเนี่ยแหละ
แล้วสำหรับแบรนด์ที่ไม่ได้เก่งเรื่อง Marketing หรือไม่ได้ รู้เรื่อง Marketing หรือ Data อะไรมาเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วเราจะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้เนี่ย เราต้องใช้พวกนั้นมาช่วยไหมเราต้องเริ่มศึกษาเรียนรู้แล้วไหมแล้วเริ่มยังไงดี
เรามองอย่างนี้นะว่าการจะผ่านวิกฤตตรงนี้ได้อะส่วนหนึ่งคือการพยุงตัวให้รอดนึกออกปะเพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนซึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษากระแสเงินสดการจะ
อืม
ลดต้นทุนอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่การปรับตัวในเชิง
cash flow อืม
business model อย่างหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่ามันทำได้ในช่วงนี้
ค่ะ
เราจะเรียกว่างานซ่อมบ้าน
อือฮึ
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมาะแก่การซ่อมบ้านมากเพราะว่าหลายๆอย่างอะทำอะไรไปก็ตลาดอาจจะยังไม่ตอบรับเท่าไหร่ใช่ไหมยอดขายอาจจะไม่ได้ขึ้นการทำแคมเปญต่างๆอาจจะยังไม่เหมาะมาก
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้คือไอ้งานที่เคยคิดว่าไม่มีเวลาทำไอ้งานที่เคยคิดว่าถ้าทำตอนนี้เป็น priority ต่ำอะตอนนี้ต้องถูกดึงขึ้นมาทั้งหมดซึ่งหลายๆครั้งมันคืองานเรื่อง
อืม
Data พวกนี้แหละ เพราะว่างาน Data เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมือนการทำแคมเปญโฆษณา
ค่ะ
การทำแคมเปญโฆษณาเนี่ยทำปั๊บยอดขึ้นทันทีถูกไหมแต่ Data การทำระบบอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นงานหลังบ้าน กว่าจะออกทำผลกว่าจะทำแล้วเห็นผลอีกทีนึงมันใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม
เราจะชอบเปรียบว่าการทำงานเกี่ยวกับพวก Data พวกนี้มันเหมือนวิ่งมาราธอน
อืม
มันไม่ใช่วิ่ง100 เมตร
ค่ะ
มันไม่ใช่วิ่ง100 เมตรที่แบบแป๊บเดียวคุณเข้าเส้นชัย แต่การวิ่งมาราธอนน่ะมันต้องมีการฝึกมีการซ้อมถูกไหมคนจะวิ่งมาราธอนนี่ซ้อมกัน 2-3 เดือน
ค่ะ
ตอนนี้นี่คือเวลาซ้อมของคุณนี่คือเวลาการซ่อมบ้าน Data ที่เคยมี clean แล้วหรือยัง เรามีลูกค้าเราต้องบอกตรงว่าตอนนี้เรามีลูกค้าที่ บอกว่าเฮ้ยขอ clean data เพราะว่ารู้ว่าณตอนนี้
อา
เอาไปทำเรื่องยอดขายอะไม่ work หรอกแต่ตอนนี้มี
ไม่ได้อืม
Data ที่อยาก clean มานานแล้วก็ไม่มีเวลามานั่ง clean สักทีหนึ่ง
อืม
ดังนั้นตอนนี้ clean เลยเตรียมทุกอย่างให้พร้อมอะไรระบบอะไรต่างๆที่เคยคิดว่าเฮ้ยจะทำไม่ทำเอามาศึกษาเตรียมความพร้อมให้ทั้งหมดเพื่อว่าวันหนึ่งตลาดมันกลับมาเราจะได้ take off ทันที
พร้อม อืมสุดท้ายค่ะพี่เต๋าคิดว่าการทำ Marketing Branding เนี่ยจำเป็นต่อชีวิตเราทั้งในแง่ของบุคคล ที่อาจจะไม่ได้ทำการตลาดด้วยนะหรือว่าในการสร้างแบรนด์เองมากน้อยขนาดไหน
เราเป็นคนที่เชื่อใน personal branding
อืม
เพราะเรารู้สึกว่า เรื่องราวคือ branding อ่ะส่วนหนึ่งมันคือ story แล้ว การที่ทุกคนมีเรื่องราวหรือว่ามี branding ของตัวเองอ่ะมันเป็นประโยชน์หลายๆอย่าง มันอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นแต่เราเห็นเราเชื่อว่ามันมีประสบการณ์หลายๆครั้งที่คนที่มี branding ที่ชัดเจนอ่ะมันมีโอกาสที่มันนำ branding จะนำพาโอกาสต่างๆมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันมีที่จดจำถูกปะมันเป็นตัวเปิดโอกาสเปิดประตูเข้าไปว่าเฮ้ยถ้าคนนึกถึงเราเขานึกถึงเรื่องนี้
อืม
มันคือการที่แบบ ทำให้เราเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นการทำให้เรารู้สึกมีตัวตนที่ชัดเจนมากขึ้น ยังย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้หมายความทุกคนต้องทำ branding ของตัวเองแต่เราเชื่อว่าการทำ branding ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือจะเป็นคนมันมีประโยชน์ของมัน
เอาล่ะเป็นธรรมเนียมค่ะอยากให้พี่เต๋าช่วยแนะนำหนังสือที่พี่ชอบแนวแนว brand story หรือแนวไหนก็ได้ที่พี่เต๋าชอบ
เล่มนี้อาจจะไม่ใช่ brand story แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ เราใช้ว่าเปิดโลกกิจกรรมของเรามากเลย <laughs> คือหมายความว่า ในแผงหนังสือเนี่ยเราก็จะเจอเราจะเจอหนังสือที่เล่าความสำเร็จของแบรนด์ต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้วใช่ไหมใครชอบแบรนด์ไหนก็ซื้อแบรนด์นั้นถูกปะ
ค่ะ อืม ใช่
แต่จำได้ว่าเล่มหนึ่งที่ตอนที่เราซื้อรู้สึกเฮ้ยมันเป็นอีกแขนงหนึ่งของการตลาดคือวันนี้เราอาจจะคุยเรื่องแบรนด์เรื่อง marketing ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราไปเจอหนังสือเราอ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อหนังสือว่า Why We Buy หมายถึงว่าทำไมเราถึงซื้อของ
อ่ะฮะ โอ้ยเหมือน Why We Sleep <laughs> Why We Buy
อันนี้คือ Why We Buy ถูกไหมแล้วก็ถ้าเวอร์ชันภาษาไทยจะชื่อศาสตร์แห่งการช้อปปิ้ง
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาจะเล่าการตลาดในเชิงเขาเรียกว่าเป็น neuroscience คือหมายความว่าเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในเขาเรียกนะระบบความคิดหรือความรู้สึกของเรา
อืม อืม
ว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อของเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของการใช้เหตุผลอย่างเดียวนะมันมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งแบบบางเคสเนี่ยเวลาเราอ่านเรารู้สึกเฮ้ยมันจริงด้วยว่ะอย่างเช่นเขาเล่าให้ฟังว่าความสุขของเราในการซื้อของอ่ะมันไม่ได้อยู่ตอนที่เราใช้นะลองนึกภาพดูว่าเนี่ยเราซื้อเสื้อผ้าเวลาเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยความฟินที่สุดของการซื้อเสื้อผ้าอยู่ตรงไหน
ได้มาแล้วเออ
ใช่มันคือตอนการจ่ายตังค์ตอนที่ได้มาแล้วถูกปะแต่ตอนมันมีใช่ไหมที่ว่าเราซื้อเสื้อผ้าแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใส่
เออ ก็ไม่ได้ใส่
ก็กองอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะเยอะค่ะ <laughs>
ใช่ไหม <laughs> เป็นเหมือนกันหมด คือเรื่องพวกนี้มันสามารถถูกเล่าด้วยวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับ neuroscience ที่เกี่ยวกับพวก
อือหือ
neuro หมายว่าอะไรระบบประสาทเกี่ยวกับพวกระบบประสาทได้เพราะ
วิทยาศาสตร์แห่งการซื้อของ
มันคือวิทยาศาสตร์พวกนี้เพราะว่าเขาเอาไป map กับเรื่องของฮอร์โมนความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อของอะความฟินมันจะมีฮอร์โมนแห่งของความรู้สึกมันจะมีโดปามีนซึ่งเขาก็จะมีการวัดเลยนะว่า
อ่า
ตอนที่เรารูดบัตรฟึบเนี่ยโอ้โห เลเวลของไอฮอร์โมนแห่งความสุขมันจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลย จนกระทั่งพอเราเดินออกจากห้างเดินออกจากร้านไปปั๊บเนี่ยฮอร์โมนก็จะฟึบหายไปมันบางคนก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะกูซื้อมาทำไมใช่ไหมยังกลับไม่ทันถึงบ้านเลยก็จะเริ่มมีความ
อ่า
regret ว่าเอ๊ะกูซื้อ เอาไปคืนดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอีก แขนงหนึ่งของการตลาดที่เราสนุกเพราะเรารู้สึกว่าเออว่ะมันเป็นสิ่งที่ตอนที่เราเรียนอ่ะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ story อ่ะอ่านได้หมดหมายถึงว่ามันก็ ในคลาสอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการพูดถึงอยู่ละแต่ตอนหนังสือที่เรารู้สึกว่าอ่าน เกี่ยวกับการตลาดเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยน่าจะเป็นเล่มนี้ หนังสืออีกเล่มนึงที่เราอ่านมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการตลาดโดยตรงแต่เรารู้สึกมันมีความใกล้เคียงกับแบรนด์ แล้วเราเชื่อว่ามัน relate กับคนหลายคนด้วยอ่ะหนังสือชื่อสิ่งที่ดิสนีย์แลนด์สอนฉัน
โอ้
มันพูดถึงการทำ branding ของดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่น ว่า เราเชื่อว่าหลายๆคนในที่ฟังพอดแคสต์อยู่เนี่ยน่าจะเคยไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมรู้สึกโอ้โหมันเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันไปแล้วมันสนุกมันไปแล้วมันเหมือนกับมันลืมโลกของความจริงไปได้หนังสือเล่มนี้มันเป็นสิ่งที่เล่า story ที่อยู่เบื้องหลังของการทำงานในดิสนีย์แลนด์ว่าเฮ้ยกว่าที่จะทำให้ experience ของการไปเที่ยวอ่ะมันสมบูรณ์ได้ขนาดนั้นน่ะจริงๆแล้วคนทำงานกันหนักมากมันมีวิธีการคิดต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้แล้วหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้าง story การสร้างที่แบบอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเหนือกว่าที่คนอ่ะ expect เอาไว้อีก แล้วว่าอันนี้เป็นอีกหนังสืออีกเล่มนึงที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้เราในการทำงานนะว่า เฮ้ยคนบางคนอ่ะหรือแบรนด์บางแบรนด์อ่ะวิธีการคิดของเขาอ่ะเขาคิดเผื่อเยอะมาก
อืม
แล้วเขาคิดถึงลูกค้าเขามองทุกอย่างในมุมของลูกค้าหมดเลยว่าถ้าลูกค้าต้องทำลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงให้ลูกค้า happy ที่สุด เป็นอีกหนังสือเล่มนึงที่เรารู้สึกว่าใครที่อยากสร้างแบรนด์แล้ว อยากเข้าใจลูกค้าเล่มนี้น่าจะเป็นอีกเล่มนึงที่เป็นแรงบันดาลใจที่ดีได้
และสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Brand Story นะคะ B2S มีหนังสือที่อยากจะมาแนะนำให้คุณอ่านกันด้วยค่ะ เล่มแรกค่ะ ความสำเร็จดีใจได้วันเดียวนะคะ ของคุณธนินทร์ เจียรวนนท์ เจ้าของ CP นั่นเองนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเรื่องราวของการดำเนินงานความเป็นมาของ CP ทั้งหมดนะคะ มีหลายคนที่ยกให้เป็นหนังสือ สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นหนังสือที่ให้ความรู้ในเรื่องการทำธุรกิจเล่มที่สำคัญลำดับต้นๆเลยค่ะ เล่มที่2ค่ะ พระเจ้าอยู่ในรายละเอียดมูจินะคะ เป็นคู่มือที่ได้จากการตกผลึกองค์ความรู้และความพยายามของพนักงานทุกคนจากมูจิค่ะ เขียนโดยคุณทาดามัตสึมัตสึอินะคะ นี่พิมพ์ครั้งที่2แล้วใครอยากรู้เรื่องของมูจิก็ไปอ่านเล่มนี้ได้ค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ ทำไม Netflix ถึงมีแต่คนโคตรเก่ง เล่มนี้จะรวมความลับของแรงดึงดูดระหว่างคนเก่งกับองค์กรที่เก่ง ที่จะนำพาคุณและองค์กรพุ่งทะยานไปสู่ความเป็นที่หนึ่งนะคะ Netflix รู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงกักตัวเราดูกันตลอด เรามาดูเรื่องราวของเขากันได้ในหนังสือนี้นะคะ เล่มที่ 4 ค่ะ แจ็คหม่า รองเท้ากังฟูกับหลักคิดในการทำธุรกิจค่ะ ใครอยากรู้ว่ารองเท้ากังฟูเกี่ยวข้องอะไรกับแจ็คหม่านะคะ หลักการในการทำธุรกิจของเขาเป็นยังไง เขาก้าวมาเป็นเจ้าพ่ออีคอมเมิร์ซได้ยังไงทั้งที่ตัวเองแทบไม่มีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ต หรือว่าเคล็ดลับต่างๆนะคะ อ่านเล่มนี้ได้ค่ะ แจ็คหม่ารองเท้ากังฟูกับหลักคิดในการทำธุรกิจ เขียนโดยคุณหวังลี่เฟินค่ะ และเล่มสุดท้ายค่ะ จากศูนย์สู่ซาร่า From Zero to Zara นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแบรนด์ที่ไม่มีโฆษณาแต่ทำเสื้อผ้าให้คนทั้งโลกใส่ได้ โดยที่ขายของหมดเร็ว ไม่มีของค้างสต็อก ไม่ต้องโฆษณาแพงๆ เขาทำยังไงนะคะ เล่มนี้จากศูนย์สู่ Zara From Zero to Zara ต้องไม่พลาดค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะ รวมถึงหนังสือของพี่เต่าเองด้วยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ B2S ทุกสาขานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เต่าบองเต่ามากๆที่มาคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกับวอนัทและ Book Club Podcast by B2S ได้ใหม่นะคะ ทุกวันอังคารที่ 2 และ 4 ของเดือนทาง Spotify Podbean และทุกๆช่องทางที่คุณฟัง podcast ได้นะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ผลิตรายการโดย Get Talk.